ครับช่วงพลิกฟื้นคืนฝันนะครับวันนี้จะพาไปดูเรื่องของรีไซเคิลนะครับแต่ว่าไม่ใช่ที่เราเห็นกันทั่วไปในการรับซื้อของเก่าแล้วก็นำไปขายให้กับผู้ที่รับซื้อของเก่าและนำไปแปรรูปนะครับแต่ว่าวันนี้เป็นของเก่าที่เกิดขึ้นในโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับซึ่งมีทั้งเหล็กสแตนเลสอลูมิเนียมและก็ทองแดงถือว่าเป็นจุดหนึ่งนะครับในแนวคิดรีไซเคิลที่ทำให้เห็นคุณค่าของวัตถุดิบอย่างเต็มที่ติดตามจากรายงานครับ
ช่วงพลิกฟื้นคืนฝันสนับสนุนโดยคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
ทรัพยากรแร่ธาตุหรือสารบริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งมีส่วนประกอบทางเคมี และมีรูปผลึกที่แน่นอน เป็นทรัพยากรธรรมชาติประเภทหนึ่ง ที่มีความสำคัญต่อมนุษย์มาตั้งแต่สมัยโบราณ ซึ่งชนิดของแร่มีอยู่ สาม ชนิด คือ แร่โลหะ แร่อโลหะ และแร่เชื้อเพลิง ทรัพยากรแร่ธาตุในปัจจุบัน ซึ่งกำลังประสบปัญหา ดังนั้นเพื่อการใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ ควรมีการนำแร่ที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่อีกครั้ง สำหรับสัปดาห์นี้ ช่วงพลิกฟื้นคืนฝันพร้อมนำเสนอการนำทรัพยากรแร่กลับมาใช้ใหม่ อาทิเช่น นำเศษเหล็ก เศษอลูมิเนียม ด้วยการหลอมอีกครั้ง บริษัทฮิดากะโยโกะเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด เป็นบริษัทที่นำเศษของผลิตภัณฑ์วัสดุทางอุตสาหกรรมที่ไม่ใช้แล้ว อาทิเช่น เศษเหล็ก ทองแดง ทองเหลือง สแตนเลส อลูมิเนียม มาผ่านกระบวนการคัดแยก หรือนำกลับมาใช้ใหม่ด้วยกัน สอง แบบ คือ เครื่องบดใช้สำหรับเหล็กที่มีความหนาน้อย ส่วนเครื่องอัดใช้สำหรับเหล็กที่มีความหนามาก ทั้งนี้แร่โลหะที่นำมาใช้ในด้านภาคอุตสาหกรรมนั้นก็มาจาก หนึ่ง เหล็กมีสีน้ำตาลปนแดงหรือสีดำ มีความมันวาวแบบโลหะ เป็นแร่ที่มีความสำคัญมากที่สุด นิยมใช้ในการก่อสร้าง ทำเครื่องมือเครื่องจักรกลต่างๆ และอาวุธ สอง ทองแดง มีลักษณะเป็นของแข็งสีแดง เนื้ออ่อน บุให้เป็นแผ่นยาง และรีดให้เป็นเส้นลวดได้ง่าย เราใช้ทองแดงมากเป็นอันดับสอง รองจากเหล็ก โดยใช้ทำอุปกรณ์ไฟฟ้า เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ นับว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ช่วยให้เราได้เห็นคุณค่าในการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า ทั้งช่วยอนุรักษ์แร่ธาตุ และการใช้แร่ธาตุอย่างประหยัด ยังลดการสูญเสียแหล่งในการทำเหมืองแร่อีกด้วย
และนี่ครับก็อาจจะถือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับในการพลิกฟื้นคืนฝันที่นำวัสดุเหลือใช้ หรือว่าวัสดุที่เป็นวัสดุทางอุตสาหกรรมนะครับกลับมาแปรรูปแล้วก็นำใช้ใหม่ได้ครับช่วงหน้าครับเดี๋ยวติดตามเปิดใจไขปัญหาครับ
แล้วเมื่อไหร่แม่จะได้กลับบ้าน
การรอคอยนี้จะสิ้นสุดแบบไหน คุณช่วยได้ ร่วมบริจาคสร้างสถาบันการแพทย์สยามินทราธิราชที่ใหม่และทันสมัยเพื่อการวิจัยและรักษาผู้ป่วย ศิริราช โรงพยาบาลของแผ่นดิน
จะมีใครรู้ไหมนะ พลังงานที่ใครใช้กันมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วใครนะ ที่คอยดูแลจัดการพลังงานให้เรา ใครกันนะที่คอยใส่ใจนึกถึงทุกคน ใครนะกระตือรือร้นจัดการพลังงานให้พวกเราอย่างทั่วถึงพอเพียง
กกพคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน อยู่เคียงข้างกิจการพลังงานไทย ใส่ใจผู้ใช้พลังงาน
ช่วงเปิดใจไขปัญหาสนับสนุนโดยคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
นะครับเข้าสู่ช่วงเปิดใจไขปัญหานะครับ วันนี้ก็มีแนวทางหนึ่งที่ถือว่าเราจะร่วมกันในการสร้างสรรค์สังคมนะฮะให้กลับมามีสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของขยะรีไซเคิลซึ่งเราเห็นภาพค่อนข้างหลากหลายนะครับว่ามีหลายบริษัทที่ดำเนินการ แต่ว่าในกลุ่มของอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่มีของที่เหลือใช้ วันนี้มีหนึ่งบริษัทครับที่ได้ร่วมกันในการช่วยทำให้สังคมน่าอยู่ยิ่งขึ้นนะฮะผมอยู่กับคุณยาสุโอะอาทิตย์เรืองศิรินะฮะประธานบริษัทฮีดากาโยโกเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ผมเรียนถามอย่างนี้ก่อนละกัน ผมพูดถึงเรื่องของรีไซเคิลขยะรีไซเคิลเนี่ย
ครับผม ครับผม
ของฮีดากานี่ทำอะไรฮะ
เราเองอยู่ในอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับ
ครับ
เอ่อสิ่งเอ่อการการผลิตรถยนต์เนี่ยมันก็จะมีเศษพวกเหล็กออกมาเยอะพอสมควรเราก็จะเก็บเหล็กตัวนั้นมารีไซเคิลอย่างเดียวครับ
อืม คือประเด็นของเราก็คือเป็นเป็นเป็นรีไซเคิลถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
อ่าถ้าถ้าเราเทียบกับทั่วไปอย่างนี้เราก็เห็นเอ้ยมีอ่าบริษัทอะไรนะวง
งพาณิชย์
วง วงพาณิชย์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีอ่าพี่ๆขับสามล้อเอ่อ
ครับผม
ขับซาเล้งอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
มันคล้ายกันไหมหรือว่ามันมีความแตกต่าง
คือเหล็กของเราจะเป็นเหล็กสะอาดเขาเรียกว่าออกมาจากโรงงาน
ครับ
เป็นเหล็กเขาเรียกเหล็ก process ที่ออกมาจาก ex factory อย่างเดียวที่เราจะ concentrate ในบางส่วน
อ่า
แต่ถ้าเป็นอย่างของของท่านของทางวงพาณิชย์มั่งเราจะเป็นซาเล้งเนี่ยจะเป็นพวกเขาเรียก household เป็นพวกเหล็กใช้แล้วเหล็กเก่า
อ่า
ทำนองนั้นกันคือเหล็กก็เป็นเหล็กชิ้นเดียวกันแต่มันมันเป็นคนละชนิดมันลักษณะว่าคือมะม่วงก็จะมีออกกล้องกับนะมันมีหลายชนิดที่มันจะคนละรุ่นแต่ว่ามันมีรสชาติคนละรสชาติเหมือนกันคือในกระบวนการของเราก็คือเหล็กพวกนี้เรารู้ว่าเป็นเหล็กดีเราก็จะคือก่อนจะเหล็กจะออกมาเราต้องเช็คคุณภาพของเหล็ก
ครับ
อย่างที่ว่าเหล็กตัวนี้มันมีเหล็กนิ่มหรือเหล็กแข็งหรือแสงสังกะสีหรืออะไรทำนองนั้นหรือมีสีเราก็เช็คเข้าไปปุ๊บเราก็จะรู้ว่าคุณภาพของเหล็กคืออะไร
ครับ
เสร็จแล้วก็จะเราจะเข้ากระบวนการบดอัด หรือว่า B
อืม
แล้วก็บดเสร็จแล้วไปไหนต่อก็จะไปส่งอุตสาหกรรมรถยนต์
ครับ
อุตสาหกรรมรถยนต์ที่ทำเป็น part พวกเอ่อพวกเอ่อช่วงล่างของรถยนต์อย่างเช่นเหล็กที่ถูกบดแล้วเนี่ย
ครับ
จะเป็นลักษณะนี้ เล็กเล็กมากแผ่นจากแผ่นใหญ่ๆเนี่ย
อืมอืมอืม
หลังผ่านเครื่องบดจะลดไซส์ระดับนี้ถ้าลดได้ระดับนี้ก็คือมันจะมีความหนัก
ครับ
สรุปก็คือต้มด้วย ครั้งหนึ่งเนี่ยจะได้น้ำเหล็กเยอะที่สุดดีกว่าเอาเหล็กแผ่นใหญ่ๆมามาประกบได้แค่นิดหน่อยก็ไม่ใช่เราจะเป็น processor ในช่วงเดียวกันช่วยให้เหล็กเนี่ยได้มีคุณภาพและน้ำหนักแล้วก็คัดเหล็กที่ลูกค้าจะได้
อ่าก็คือเราเอานี้พอซื้อมาเสร็จเรามาทำกระบวนการต่างๆนานาเราไปขายต่อใช่ไหม
ถูกต้องครับ น่าไปขายต่อครับ
<laughs> แอบถามไม่ได้กำไรดีไหม
ได้ครับ กำไรดีไหมฮะคืออุตสาหกรรมรถยนต์จะกำไรไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเหตุผลเพราะว่าราคามันถูกหลอกตายตัว
ครับ อืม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 
เหมือนลักษณะว่าคุณซื้อราคานี้นะผมต้องซื้อราคาขายราคานั้นเพราะว่าไม่งั้นคือผมซื้อราคาแพงผมขายราคาแพง
อืม ครับ
part วนกลับไปก็ต้องซื้อของแพงอุตสาหกรรมรถยนต์เขาก็พยายามจะลดราคาว่าเฮ้ยขออยู่ระดับนี้นะ
อืม ครับ
ทำนองนั้น
ทำไมถึงมีแนวคิดทำเรื่องรีไซเคิลไอ้พวกไอ้ วัสดุที่เหลือใช้จากเอ่ออุตสาหกรรมขนาดใหญ่
คือบังเอิญโชคดีที่ผมเป็น third generation ปู่ผมมาที่นี่เมืองไทยเมื่อแปดสิบ
ก็คือเป็น generation ที่สามนะอ่า
ใช่สามถูกต้องครับผมแล้วก็เขาก็คือมีคือเราเป็นญี่ปุ่น
ครับ
คือชาตินิยมฮะก็เราก็คุยกันได้แล้วก็ช่วงนั้นก็จะมี Honda มอเตอร์ไซค์มา Toyota มารถใหญ่มาคือเฮ้ยทุกสิ่งทุกอย่างอะฮิดากะ take care ไป
อืม
เราก็ได้ตัวนี้มาเราก็เอาตัวนี้มามาพัฒนาตัวเองว่าทำยังไงให้มูลค่าของ scrap เนี่ยดีขึ้นเขาเรียก value add ได้เท่าไหร่
ครับ
value add เท่าไหร่ก็จะเป็นกำไรของเรามา
ผมเรียนถามอย่างนี้ว่ามันมีประโยชน์กับสิ่งแวดล้อมยังไงเรื่องของไอ้รีไซเคิลไอ้ โครงสร้างที่มันเหลือๆเนี่ย
โอ้มีมีมหาศาลครับคือเราเนี่ยการรีไซเคิลได้เนี่ยคือเราต้องไม่ต้องไปซื้อของใหม่มาทำรีไซเคิลได้ก็คือส่วนหนึ่งก็คือลูกค้าก็พอใจว่า
ครับ
ไอ้พวกเศษเนี่ยมันก็ถูกผ่านกระบวนการของฮิราก้าแล้วก็สุดท้ายก็ไปหลอมแล้วก็เป็น part ชิ้นหนึ่งแล้วก็กลับไปในอุตสาหกรรมรถยนต์อีกรอบหนึ่ง
อืม
ตัวนี้เขาค่อนข้างจะ happy ที่เขาจะอยากจะขายฮิราก้าแล้วก็ไปวนแล้วก็คือพวกนี้วนกลับไปอีกรอบหนึ่งแต่ถ้าบางที่ไม่ใช่ฮะบางที่ซื้อมา ผมมีกำไรไม่ขายไม่ซื้อไม่ขายทำไมคือเก็บไปไม่รู้จะ
ครับ
scrap จะเน่าอะไรเมื่อไหร่แต่ว่าของเราค่อนข้างจะของมาปุ๊บรีบรีไซเคิลแล้วก็รีบส่งไอ้คืนนี้ก็ค่อนข้างจะ
ครับ
circle จะเร็วมากกว่า
ช่วยเหลือเรื่องสิ่งแวดล้อมไหม
แน่นอนครับเรามี ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง ปี สองพันห้า โรงแรกที่ได้มาตอนนั้นช่วงนั้นที่เป็น processor นะ
ครับ
หลังจากนั้นเราก็ขยายอีก สี่ห้า โรงงานออกมา
ครับ
อะไรเกิดขึ้นการประมูล ถ้าไม่มี หมื่นสี่พัน ไอ เอส โอ ก็ไม่ต้องเข้าเราเข้าได้สบายแต่เราไม่ได้เข้าไปไปกดขี่ราคานะเราก็เข้าไปทำกระบวนการอย่างปกติที่เราทำอยู่นะ
ครับ ครับ ครับการทำอย่างนี้เนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะมองได้ไหมว่า
ครับผม
ช่วยเรื่องของ โลกที่ไม่ต้องไป ขุดเอาเหล็กขึ้นมาไม่ต้องขุดเอาทองแดงขึ้นมาไม่ต้องเอาอะไรขึ้นมาอะไรอย่างนี้
แน่นอนแน่นอน แน่นอนครับขยะเนี่ยมันไม่ใช่เป็นขยะขยะคือทองคำ ผมคิดอย่างนั้น ถ้าเรามีการแบ่งแยกได้
ครับ
พลาสติกกระดาษไม้เหล็กแก้วกระจก whatever ตัวนี้จะเป็นมูลค่าแต่ถ้ารวมเป็นเบ็ดเสร็จแล้วก็อยู่ในกองเดียวกันมีกลิ่นเน่าแล้วควรจะอยากจะไปแกะไหมไม่
อืม
เราต้องมีการคัดแยกก่อนที่จะมีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
แล้วก็ไปส่งที่ที่แยกไปถึงจะได้มูลค่าแต่ถ้าเป็นกองนั้นสุดท้ายก็คือ ฝังกลบหรือว่าเผา
อืม
อันนี้คือจะไม่ดีกับสิ่งแวดล้อม
เรื่องของการปนเปื้อนของของของสารพิษการปนเปื้อนของไอ้วัสดุอื่นๆ
ครับ
ที่เราจะต้องมีการคัดแยกกระบวนการอะไรพวกนี้มันมีไหมครับ
เอาอันนั้นผมต้องขอบคุณทางบริษัทญี่ปุ่นครับบริษัทญี่ปุ่นค่อนข้างจะ strict ประเด็นนี้ขยะไม่มีการผสม scrap ก็ไม่ผสมเขาจะแบ่งเลยว่า scrap เหล็กนะไม้นะน้ำมันนะคือแบ่งชัดเจนเพราะว่ามันอยู่ในขบวนการของเขาที่มันถูกสอนมา
ครับ
ถึงเราก็ค่อนข้างจะสบายใจสิ่งที่เราซื้อมาก็คือ scrap ไม่ใช่จะมีพวกน้ำมันไม่